ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนความสามารถเด็กปืนเจอนาทีบาปปืนใหญ่พลาดท่าแพ้วิลล่า 1-2 ดาบิด ราย่า 7 คะแนน ครึ่งแรกมีจังหวะซูเปอร์เซฟลูกยิงของวัตกินที่ใครเห็นก็ว่าเข้า ปลายครึ่งแรกมาโดนยิงจนได้ ครึ่งหลังก็มีจังหวะซูเปอร์อีกหน แต่สุดท้ายจากบอลคลุกคลิกหน้าประตูอาร์เซนอลมาเสียประตูช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้าย ราย่าก็อุตส่าห์เซฟจังหวะแรกไว้ได้แล้ว เปียโรอินคาเปีเอ 7 คะแนน ก็เป็นเกมที่ดีของอินคาเปีเอเขามีจังหวะช่วยบล็อกลูกยิงของฝั่งวิลล่าเอาไว้ได้หลายครั้ง แม้จะมีปัญหากับบางจังหวะจ่ายบอลขึ้นหน้า แต่เขาก็ดูเป็นคนที่ดูดีที่สุดในแผงหลังวันนี้ของทีม ยูเดนทิมเบอร์ 6.5 คะแนน ก็ต้องลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กต่อจากนัดก่อนเพราะซาลิบายังไม่กลับมา และมอสเกล่าดูเหมือนจะต้องพักยาว การแย่งลูกกลางอากาศทิมเบอร์ดูเสียเปรียบอยู่บ้าง แต่ปัญหาของทิมเบอร์พอมาเล่นตรงนี้คือเขามุทะลุเกินไป เสี่ยงแบบไม่จำเป็น จนพลาดหลุดตำแหน่งบ้าง ต้องเล่นให้นิ่งกว่านี้ ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ 6 คะแนน ครึ่งแรกแม็กกินลากคาลาฟิออรี่ต้องตามมาประกบด้านใน เปิดพื้นที่ให้แบ็กเติมขึ้นตรงที่ว่าง แล้วเอเซ่ก็ตามไม่สุด เป็นเหตุให้แคทหลุดไปโล่งสองหนแล้วหนึ่งในนั้นคือการเสียประตู ท้ายๆคาลาฟิออรี่ดูจะยุบเหมือนกัน เจอทางวิลล่าเจาะต่อเนื่องตั้งแต่ที่เขาโดนใบเหลือง ซึ่งทำให้เกมหน้าเขาจะติดโทษแบนหนึ่งนัด เบนไว้ 6 คะแนน ลงเป็นตัวจริงในเกมลีกเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน เกมรับก็ต้องเจองานหนักทีเดียวที่มีมอร์แกนโรเจอร์ กับการเติมเกมของแมนเซนจังหวะเติมขึ้นไปก็พอมีแต่จังหวะเปิดไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ มาร์ติน ซูบิเมนดี้ 6 คะแนน วิลล่าตัดตอนการสู้กับอาร์เซนอลตรงกลางสนามด้วยการวางบอลยาวขึ้นหน้า แล้วรอเก็บบอลจังหวะ 2 ครึ่งหลังอาจจะมีบอลให้เร็วมากขึ้นแต่บทบาทเจือจางไปหน่อยสำหรับซูบิเมนดี้ในเกมนี้เดแคลน ไรซ์ 7 คะแนน ผ่านความฟิตลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมได้ ครึ่งแรกบทบาทของไรซ์ดูไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีจังหวะบล็อกลูกยิงของแคชช่วยทีมได้ทัน ประตูตีเสมอก็เริ่มจากเขาที่ตัดบอลจากโอนาน่าในแดนของวิลล่าได้ มาร์ติน โอเดการ์ด 7 คะแนน โอเดการ์ดช่วยลำเลียงบอลขึ้นหน้าได้แต่บอลทะลุทะลวงทีเด็ดเราแทบไม่ได้เห็นจากโอเดการ์ดจะมีก็แค่ที่แทงให้ซาก้าหลุดไปเปิดให้เอเซ่ยิงเข้าไป แต่ซาก้าก็ล้ำหน้าไปก่อน ครึ่งหลังโอเดการ์ดมีบทบาทกับเกมมากขึ้นเยอะเลย เขามีส่วนในการเข้าทำอยู่หลายครั้ง รวมถึงเกือบทำประตูได้ด้วย แต่มาร์ติเนสบินปัดปลายมือได้หวุดหวิด เอเบเรชี่ เอเซ่ 5 คะแนน ขยับออกมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้าย สิ่งที่เอเซ่ต้องปรับปรุงคือเรื่องเกมรับ คือเขาตามไม่สุด อย่างลูกแรกที่เสียเอเซ่ไม่ได้ระวังแคทที่อยู่ด้านหลัง พอเห็นก็ไม่ทันแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีสัญญาณเตือนมาแล้วหนหนึ่ง บูคาโย ซาก้า 7 คะแนน เป็นตัวรุกคนเดียวในเกมนี้ที่สามารถกดดันแนวรับของแอสตันวิลล่าได้เป็นระยะ ครึ่งแรกมีโอกาสลุ้นประตูอยู่ 2-3 หน และเอาชนะแบ็คของวิลล่าจนหลุดไปถึงเส้นหลัง ประตูตีเสมอ 1-1 ก็เป็นซาก้าที่หลุดทะลุไปเปิดที่เส้นหลัง ก่อนบอลจะทะลักไปถึงทอสซาที่เสาสอง มิเกล เมริโน่ 5 คะแนน ยังได้รับความไว้วางใจได้ลงเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อ และเล่นมาต่อเนื่องแทบไม่ได้พัก ซึ่งวันนี้เมริโน่พลิกบอลพักบอลไม่ได้เลย เมื่อเจอผู้เล่นวิลล่าเข้าถึงตัวเร็ว และเล่นหนักใส่ ช่วงพักครึ่งโดนเปลี่ยนตัวออกไป ตัวสำรองเลนโดทอสซา 7 คะแนนนาทีที่ 46 แทนเอเซ่ลงมาเล่นในครึ่งหลังแล้วทอสซาสร้าง Impact ได้แบบทันที เขาเป็นคนที่ยิงประตูตีเสมอ 1-1 ให้กับทีมได้สำเร็จ ก่อนหน้านั้นก็ได้วอลเล่หลุดเสาไปนิดเดียว อีกครั้งที่พิสูจน์ว่าทอสซาเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตำแหน่งปีกซ้ายตอนนี้ วิกเตอร์โยเคเรส 5.5 คะแนนนาทีที่ 46 แทนเมริโน ลงมาคึกแค่ช่วง 10-15 นาทีเท่านั้นสำหรับโยเคเรส แต่หลังจากนั้นก็จมหายไปจากเกม จังหวะปะทะดูเสียเปรียบกับผู้เล่นวิลล่าตลอด ทำให้เก็บบอลแดนหน้าไม่ได้เลย โนนี่มาโดเอเก้ 6 คะแนนนาทีที่ 79 แทนซาก้า ไมลิสเกลลี่ไม่มีคะแนนนาทีที่ 86 แทนคาลาฟิออรี่ กาเบรียล มาติโรลี่ไม่มีคะแนนนาทีที่ 86 แทนทอสซา อาร์เตต้ารับเจ็บจี๊ดโดนยิงทดเวลาชี้อาร์เซนอลเล่นไม่ถึงมาตรฐาน เกี่ยวกับการแพ้จากจังหวะสุดท้ายของเกม แน่นอนว่าเราผิดหวังอย่างยิ่งกับวิธีที่เราแพ้เกมนี้ แต่ก่อนอื่นผมอยากขอแสดงความยินดีกับวิลล่า เพราะพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ และทำได้ดีมากในสิ่งที่พวกเขาทำ เรามีปัญหาในครึ่งแรกโดยเฉพาะจังหวะเสียบอลแบบผิดปกติ หลังจากที่เราแย่งบอลกลับมาได้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากในการเจอกับพวกเขา แต่ยกเว้นจังหวะของวัตกินที่เป็นฟาวล์ผมไม่ค่อยเห็นโอกาสอะไรของพวกเขานอกจากประตูนั้น ครึ่งหลังเราออกสตาร์ทได้ดีมากและเล่นในเชิงบวกกว่าเดิม เราสร้างโอกาสทำประตูได้และผมรู้สึกว่าเราจะเดินหน้าคว้าชัยชนะในเกมนี้ เราอาจแพ้ก่อนหน้านั้นได้ด้วยซ้ำจาก2จังหวะเสียบอลแบบอันตราย แต่เราก็ไม่เสียประตู เรามี2โอกาสที่จะยิง โดยเฉพาะลูกสุดท้ายที่เปิดไปให้เดแคลน แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ จากนั้นจากลูกตั้งเตะประตูฝั่งตรงข้ามบอลยาวมาถึงพื้นที่นั้นบอล2ตกตรงนั้นเราเคลียร์ออกไปเป็นลูกทุ่มพวกเขาเล่นเร็วเกิดความวุ่นวายในกรอบเขตโทษและพวกเขายิงเสียบสามเหลี่ยมได้ซึ่งเป็นคุณภาพของลีกนี้นั่นคือสรุปทั้งหมดครับ เกี่ยวกับผลกระทบของผลการแข่งขันนี่แหละคือพรีเมียร์ลีกคุณต้องไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเซนต์เจมส์พาร์คพบเชลซีและมาที่นี่เราต้องเจอสนามยากๆมากมายและวันนี้ผลการแข่งขันอาจออกมาอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ความจริงคือมันไม่เป็นแบบนั้นและนั่นคือก้าวที่เราต้องทำให้ได้ เราไม่แพ้ใคร 18 นัดและยังอยู่ใกล้กับทีมอื่นมากนี่คือระดับของลีกนี้และเรารู้ดีนี่คือโอกาสที่เรามีอยู่ตรงหน้าแค่นั้นเองตอนนี้คือเวลาที่ต้องลุกขึ้นกลับมาใหม่พวกเขาทำให้ผมมีเหตุผลมากมายที่จะเชื่อว่าเราจะยังทำผลงานได้ระดับเดิมเพราะสิ่งที่เด็กๆพยายามทำในวันนี้กับโปรแกรมที่เราเจอมันยอดเยี่ยมมากดังนั้นก้าวต่อไปครับ เกี่ยวกับว่าตารางแข่งที่ทีมีส่วนทำให้ผลงานเป็นแบบนี้หรือไม่ผมไม่รู้เหมือนกันตอนหนึ่งผมคิดว่าเรากำลังจะชนะแล้วแต่ก็มีบางช่วงที่เรามีการเสียบอลแบบแปลกๆซึ่งไม่ใช่สไตล์ของเราเลยแต่นั่นคือฟุตบอลเหมือนกันเด็กๆพร้อมทุ่มเททุกอย่างและพวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ สถานการณ์ของเลโดทอสซาก็เหมือนกัน เขาลงเล่นได้จำกัดเวลา เราตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาเร็วขึ้นและสุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนอีกครั้ง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องปรับเปลี่ยน และต้องเรียนรู้จากมันแล้วเดินหน้าต่อไป เกี่ยวกับการต้องสลับแนวรับเพราะอาการบาดเจ็บ มันเป็นอย่างที่มันเป็นและเราต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไปช่วงหนึ่ง เรารู้อยู่แล้ว และทีมต้องปรับตัวให้ได้ ไม่ใช่หาข้ออ้าง แน่นอนว่าเรารู้ดีว่าทั้งสองคนกาเบรียลและวิลเลียม ซาลิบาให้อะไรกับเราบ้าง โดยเฉพาะในเกมแบบนี้ แต่2คนที่ลงแทนเปียโร อินคาเปียและเยอร์เรน ทิมเบอร์ ผมคิดว่าพวกเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากในวันนี้ เกี่ยวกับการ comeback กลับมาจากการตามหลังในเกมก่อนๆ เราพยายามและเราก็ทำได้มาหลายครั้งแล้ว และวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเราทำได้อีกครั้ง แต่เกมมันอยู่บนเส้นบางๆตลอด เพราะเรามี2จังหวะที่เกือบจะมอบประตูให้เขาไปแบบง่ายๆ ซึ่งอันตรายมาก และในสถานการณ์เปิดแบบนั้น การดวลตัวต่อตัวในแผงหลัง พวกเขาเก่งมากในการโจมตีพื้นที่ทางด้านข้างเหล่านั้น เราต้องเรียนรู้จากมัน รวมถึงวิธีที่เราเสียประตูแรก ซึ่งห่างไกลจากมาตรฐานของเรา นี่เป็นบทเรียนที่ต้องนำกลับไปปรับปรุง และแน่นอนว่าต้องชมคู่แข่งด้วย เพราะผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก เกี่ยวกับคำถามว่าแอสตันวิลล่าอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์หรือไม่ ใช่ครับ เมื่อดูจากอันดับของพวกเขาวิธีการเล่นของพวกเขา พวกเขาชนะทีมใหญ่ๆมาแล้วหลายทีม โดยเฉพาะเกมในบ้าน ทุกทีมต้องเจอกันหมด ดังนั้นตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงนั้น และเราก็อยู่ในกลุ่มนั้นเช่นกัน เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของคริสเตียนมอสเกล่าเขาต้องพักหลายสัปดาห์น่าเสียดายที่อาการหนักกว่าที่เราคาดไว้มาก นักเตะรู้สึกถึงอาการเจ็บเองด้วย ดังนั้นเขาจะต้องพักเป็นสัปดาห์สัปดาห์ครับ เกี่ยวกับสภาพจิตใจของนักเตะหลังจบเกม ทุกอย่างที่พวกเขาทุ่มเทมาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งผลงานและผลการแข่งขัน และต้องมาแพ้ในแบบนี้ มันส่งผลต่อความรู้สึกอย่างมาก คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่ทุ่มเทไปทั้งหมดมันไม่มีค่า แต่จริงๆมันมีค่า เพราะเราจะได้เรียนรู้จากวันนี้อีกครั้ง และมันจะทำให้เรากลายเป็นทีมที่ดียิ่งขึ้น เกี่ยวกับการรับมือกับช่วงขึ้นลงในพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ผ่านไป 5 เดือนของการแข่งขันและที่ผ่านมาเราก็รับมือมันได้ แต่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก อีก 6 เดือนต่อจากนี้ นั่นคือระดับของลีกนี้ หากคิดว่าเราจะอยู่ในจุดนี้โดยทิ้งห่าง 10 แต้ม ผมคิดว่ามันคงเป็นโลกอีกใบแล้วล่ะครับ สัมภาษณ์วิกเตอร์โยเคเรสกับความพ่ายแพ้ช่วงท้ายเกมต่อแอสตันวิลล่า หลังจากที่ทีมเสียประตูในจังหวะสุดท้ายของเกมกับแอสตันวิลล่า โยเคเรสยอมรับว่านี่เป็นผลการแข่งขันที่ยากจะรับได้ แมตตี้แคททำประตูให้เจ้าบ้านขึ้นนำที่วิลล่าพาร์ค แต่ความมุ่งมั่นของเราในการสู้ต่อทำให้เลโดทอสซายิงประตูตีเสมอได้ และดูเหมือนว่าจะสามารถเก็บ1แต้มสำคัญกลับไปยังลอนดอนเหนือ อย่างไรก็ตามเราต้องพบกับความเจ็บปวดในช่วงท้ายเกมเมื่อเอมี่ บูเอนเดียยิงประตูชัยในวินาทีสุดท้าย ส่งผลให้สถิติไม่แพ้ใคร 18 นัดในทุกรายการของเราสิ้นสุดลง และแม้ว่าวิกเตอร์จะเผยว่าสภาพจิตใจในห้องแต่งตัวเป็นไปตามคาด แต่ก็มีความตั้งใจที่จะโฟกัสเกมถัดไปและพยายามเริ่มสถิติไม่แพ้ต่อเนื่องอีกครั้ง แน่นอนว่าเราผิดหวังกับผลการแข่งขันกองหน้าชาวสวีเดนกล่าว มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีในตอนนี้ แต่ตอนนี้เพิ่งเดือนธันวาคม และยังมีเกมให้เล่นอีกมาก คุณยังพอหาแง่บวกได้อยู่บ้าง แต่ก็เป็นวิธีที่ยากมากในการแพ้เกมฟุตบอล มันยากอยู่ตอนนี้ แต่เราก็จะมองไปยังเกมถัดไปเร็วๆนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ